จากบ้านจระแมเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช 231 ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม หุ่งเฮืองความเจริญรุ่งเรืองจากอดีตสู่ปัจจุบัน เมืองธรรม เมืองแห่งธรรมะ เมืองแห่งวัฒนธรรม และเมืองแห่งธรรมชาติ ร่วมภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ที่บรรพบุรุษก่อร่างสร้างเมืองเจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้ ร่วมเฉลิมฉลอง 231 ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม ตลอดปี 2566 ด้วยกันนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานี หนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลราชธานีและท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล วันพุธที่ 16 สิงหาคม 2566 โดยกระผมนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัด และผู้บริหารจังหวัดอุบลราชธานีจะได้มาพูดคุยกับพี่น้อง เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ พยากรณ์อากาศอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ความเร็วลม 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แนวโน้มสถานการณ์แม่น้ำโขงปัจจุบัน 15 สิงหาคม ระดับน้ำโขงณสถานีวัดน้ำ KHO อำเภอโขงเจียม ระดับตลิ่ง 103.53 เมตร รทก. วัดได้ 99.80 เมตร รทก. ลดลงต่อเนื่องจากเมื่อวาน 0.15 เมตร ต่ำกว่าตลิ่ง 3.73 เมตร จังหวัดอุบลราชธานียังไม่มีผลกระทบเนื่องจากระดับน้ำโขงต่ำกว่าตลิ่งนะครับ ทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการป้องกันและเตรียมพร้อมการให้ความช่วยเหลือตามแผนเผชิญเหตุอุทกภัยจังหวัดปี 2566 และให้รายงานแจ้งเหตุได้ทันทีผ่านช่องทางการสื่อสาร โทรศัพท์วิทยุสื่อสารกลุ่มไลน์ถ้าหากเกิดสถานการณ์หรือผลกระทบนะครับ โดยให้ อำเภอประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกพื้นที่เตรียมความพร้อมให้สามารถเข้าดำเนินการแก้ไขปัญหาตามอำนาจหน้าที่ เช่น ช่วยเหลืออพยพเคลื่อนย้ายประชาชน ทรัพย์สิน สัตว์เลี้ยง ค้นหาผู้สูญหาย ดูแลและจัดตั้งศูนย์พักพิงผู้ประสบภัย หรือหากเกินกำลังและขีดความสามารถของอำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในพื้นที่ให้รายงานและร้องขอรับการสนับสนุนกำลังพลและเจ้าหน้าที่ เครื่องมืออุปกรณ์ในการช่วยเหลือจากจังหวัด และก็ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดทุกช่องทาง หากประสบภัยพิบัติหรือพบปัญหาใดๆ สามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ทำการปกครองอำเภอ หรือโทรแจ้งสายด่วน 1784 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ส่วนอุบัติเหตุทางถนนอุบลราชธานีวันที่ 14 สิงหาคม ผู้บาดเจ็บ 56 รายไม่มีผู้เสียชีวิต ซึ่งเป็นความสูญเสียที่เราสามารถป้องกันได้ ก็ขอให้พี่น้องชาวอุบลระมัดระวังการใช้รถใช้ถนน ดื่มไม่ขับง่วงไม่ขับ หมั่นดูแลตรวจสภาพรถให้ดีก่อนขับขี่ ใช้ความเร็วในการขับขี่ไม่เกินตามที่ป้ายจราจรกำหนด รวมถึงตรวจสอบการต่ออายุประกันภัยไว้ด้วยนะครับ เมื่อวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมากระผมได้ให้การต้อนรับ นายทัศพันธ์ พงเพตรา ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 14 พร้อมด้วยคณะผู้ตรวจราชการกระทรวง เขตตรวจราชการที่ 14 ได้แก่นายชูชาติรักจิต ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นางสาวสิริมาวัฒโน ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย นางสาวพัชรศรีศรีเมือง ผู้ตรวจราชการกระทรวงยุติธรรม นายกฤษดา คงคจันทร์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม นายทวีศักดิ์เที่ยงธรรม ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ นายกฤตพัฒน์ครุฑกุล ผู้อำนวยการสำนักตรวจและประเมินผล แทนผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน เพื่อหารือข้อราชการการตรวจราชการแบบบูรณาการประจำปีงบประมาณ 2566 รอบ 2 และได้ประชุมการตรวจราชการตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการ ของผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี และคณะผู้ตรวจราชการกระทรวงเขตตรวจราชการที่ 14 โดยมีท่านรองผู้ว่าบดินทร์เกษมสาร ท่านหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาคเอกชน เข้าประชุมรายงานผลการดำเนินโครงการ แผนงานที่เกี่ยวข้องกับประเด็นการตรวจติดตามงานโครงการการขับเคลื่อน ประเด็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล ในเรื่องการท่องเที่ยว และเรื่องการพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิต การตรวจราชการตามมาตรา 55 แห่งพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการบริหารงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการ พ.ศ.
2565 การดำเนินการตามแผนพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัด แผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดและกลุ่มจังหวัด และการบริหารงบประมาณจังหวัดและกลุ่มจังหวัดประจำปีงบประมาณ 2566 โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ประจำปี 2566 และการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ในช่วงบ่ายนะครับ คณะของท่านผู้ตรวจราชการ ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามโครงการด้านการท่องเที่ยวจำนวน 2 แห่งนะครับ ก็คือที่ศูนย์อนุรักษ์หัตถกรรมทองเหลืองบ้านป่าอาว ตำบลป่าอาว อำเภอเมืองอุบลราชธานี และ ได้ไปชมเกี่ยวกับกิจกรรมเทียนอุบลยนต์ได้ตลอดเดือนนะครับ ที่วัดพระธาตุหนองบัว ตำบลในเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานีครับ จากการที่วันนี้ท่านผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีนายทัศพันธ์พงเพตรา และคณะผู้ตรวจราชการกระทรวงต่างๆของเขตตรวจราชการที่ 14 นะครับ ท่านได้มาตรวจติดตามประเด็นสำคัญ 2 เรื่องก็คือเรื่องการท่องเที่ยวกับเรื่องการพัฒนาคนนะครับตลอดช่วงชีวิตนะครับ ผมก็ขอนำเรียนบางประเด็นที่น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งก็มีหลายๆหน่วยงานได้นำเสนอในที่ประชุมในการตรวจติดตามนะครับ หนึ่งในนั้นก็จะเป็นเรื่องของท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด อุบลราชธานีนะครับ ได้พูดถึงแนวโน้มของสถานการณ์ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดในปี 2566 มีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นลดลงเท่าใดเมื่อ เทียบกับ ปี 2565 นะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ ใน ครึ่งปีแรกนะครับ ของ ปี 2566 นะครับ เรามีจำนวนผู้เยี่ยมเยือนนะครับ 1,500,000 คนเศษนะครับ เทียบกับเมื่อปีที่ผ่านมาเราก็มีเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณ 51% นะครับ คิดเป็นคนไทยนะครับ 1,500,000 คนเศษนะครับ คนต่างชาติก็ 8,600 กว่าคนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ สำหรับด้านรายได้นะครับ ครึ่งปีแรกของปี 2566 นะครับ มีรายได้ 2,623 ล้านบาทเศษนะครับ เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา 87% นะครับ รายได้ก็จะมาจากคนไทย 2,603 ล้านบาท คิดเป็น 86% และต่างชาติ 19 ล้านบาท คิดเป็น นะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ แต่เพิ่มขึ้นถึง 482% นะครับ ก็แสดงว่ามีการเพิ่มขึ้นทางแง่ ผู้เยี่ยมเยียนนะครับแล้วก็ผู้เยี่ยมเยือนนะครับแล้วก็จำนวนคนรวมทั้งรายได้ด้วยนะครับ สำหรับการเพิ่มขึ้นลดลงของจำนวนผู้เยี่ยมเยือนและรายได้จากการท่องเที่ยวเกิดจากสาเหตุดังนี้นะครับ ประการแรกก็คือสถานการณ์ของโรคโควิด -19 คลี่คลายและมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้ประชาชนผู้รับวัคซีนป้องกันโรคเริ่มเดินทางมาออกท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นครับประกอบกับมติของคณะรัฐบาลในการเพิ่มวันหยุดยาวช่วงเทศกาลต่างๆและมาตรการผ่อนปรนให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติในการเดินทางเข้ามาในประเทศทำให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นครับ ประการที่2คือการส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมหรืออีเวนต์ด้านการท่องเที่ยว การจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายและประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องเพื่อให้กลายเป็นกิจกรรมหลักในการดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องเช่นกิจกรรมวิ่ง cross country กิจกรรมวิ่ง night run กิจกรรม รูปแบบการท่องเที่ยวเช่น 231 ปีอุบลราชธานีรุ่งเรืองเมืองธรรมอุบลราชธานีเมืองสี่แสงกิจกรรมรับแสงแรกแห่งสยามอุทยานแห่งชาติผาแต้มกิจกรรมงานประเพณีสงกรานต์เพื่อให้เกิดรูปแบบการส่งเสริมการท่องเที่ยวในกิจกรรมในรูปแบบเดียวกันนะครับ 3. การจัดมหกรรมการขายสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวเช่นงานแสดงสินค้าและจำหน่ายสินค้า เกษตรอินทรีย์โขงชีมูลฟู้ดเฟส 2023 กิจกรรมการประชุมในระดับประเทศ 4. มาตรการสร้างความปลอดภัยด้านสุขอนามัยด้านการท่องเที่ยวที่ทำให้ร้านอาหารที่พักเข้าสู่มาตรฐานชาหรือ Amazing Thailand Safety and Health Administration ซึ่งเป็นมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยเพื่อนักท่องเที่ยวโดยนักท่องเที่ยวและมาตรการ COVID Free Setting หรือความปลอดภัยสำหรับองค์กรนะครับ แล้วก็ประการที่ 5 คือแหล่งท่องเที่ยว ในพื้นที่เกิดการพัฒนาและปรับปรุงพื้นที่ให้สามารถอำนวยความสะดวกและรองรับนักท่องเที่ยวรวมถึงการเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวระหว่างพื้นที่ การคมนาคมที่สะดวกสบายทั้งทางรถทางรางทางอากาศ และเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยว ได้อย่างสะดวกสบาย มากยิ่งขึ้น สำหรับปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานก็ต้องพูดถึงนะครับ รวมทั้งข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะนะครับก็มีประเด็นที่เป็นประโยชน์นะครับ ปัญหาอุปสรรคนะครับเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับบอกว่าในพื้นที่จังหวัดก็ยังขาดกิจกรรมโครงการงานอีเวนต์ระดับจังหวัดหรือระดับประเทศที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยว ให้เข้ามาในพื้นที่เพื่อสร้างมูลค่าและกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยว และงานวิ่งที่ไม่ได้ต่อเนื่อง ในทุกๆปีนะครับ ขาดงบประมาณต่อเนื่องในการสนับสนุนกิจกรรมในพื้นที่ทำให้กิจกรรมบางอย่างไม่สามารถกลายเป็นจุดมุ่งหมายการเดินทางของนักท่องเที่ยวได้นะครับ การบริการทางการท่องเที่ยวบุคลากรทางการท่องเที่ยวยังได้รับการพัฒนาไม่ทั่วถึงดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการเสริมทักษะ เกี่ยวกับงานบริการด้านการท่องเที่ยวสร้างจิตอาสาเพื่อการท่องเที่ยวเช่นการฝึกอบรมมัคคุเทศก์ท้องถิ่นนักสื่อความหมายท้องถิ่นปราชญ์ชุมชนให้สามารถให้บริการนักท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวอย่างเพียงพอและเหมาะสมนะครับสำหรับข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะนะครับของทางท่องเที่ยวและกีฬาก็บอกว่าเห็นควรให้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวและทำการประชาสัมพันธ์การตลาดเพื่อกระตุ้นให้นักท่องเที่ยว เดินทางเข้ามาในพื้นที่เป็นประจำ ทุกเดือนหรือทุกไตรมาสเช่นกิจกรรมวิ่งแข่งกีฬาระดับนานาชาติและเตรียมความพร้อมในการเป็นพื้นที่ในการประชุมในระดับประเทศการปรับปรุงพัฒนาห้องน้ำสาธารณะในเรื่องของความสะอาดปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวและประชาชนส่งเสริมและสนับสนุนร้านอาหารที่พักสถานประกอบการด้านการท่องเที่ยวพัฒนาในด้านการจัดการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและพัฒนาเข้าสู่มาตรฐานอันนี้ก็เก็บมาเป็นประเด็นบางประเด็นนะครับก็เป็นประเด็นที่มีประโยชน์ทั้งจุดแข็งจุดอ่อนปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะนะครับก็หวังว่าจะ เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังนะครับ เมื่อวันที่ 15 สิงหาคมเช่นเดียวกันครับเวลา 9:30 น.ณ โรงเรียนบ้านท่าลาดหนองหล่ม ยางหอ หมู่ที่ 11 ตำบลเหล่าแดงอำเภอดอนมดแดงกระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่ากำพลสิริรัตนนท์เป็นประธานเปิดโครงการแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน สำหรับการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวได้รับความร่วมมือจากแพทย์ทันตแพทย์เภสัชกรพยาบาลและบุคลากรสาธารณสุขของหน่วยงานต่างๆให้บริการตรวจรักษาโรคตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมส่งต่อผู้ป่วยไปรักษาพยาบาล ในโรงพยาบาลระดับสูงและการให้ความรู้ด้านสุขภาพพร้อมให้บริการตรวจรักษาฟันถอนฟันและให้คำปรึกษาด้านสุขศึกษา และให้บริการตรวจรักษาด้านแพทย์แผนไทยอีกด้วยครับ สำหรับการออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนโดยหน่วยงานราชการต่างๆในจังหวัดมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการประชาชนลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในการติดต่อราชการ ลดค่าครองชีพให้กับประชาชนในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน โดยมีกิจกรรมการให้บริการของส่วนราชการเช่นการมอบถุงยังชีพให้กับผู้ด้อยโอกาสทางสังคมการมอบทุนการศึกษาการบริการให้คำปรึกษาทางกฎหมาย ด้านการเกษตร การแจกจ่ายกล้าไม้ การมอบโฉนดที่ดินสปก.การให้บริการเสริมสวยตัดผมชายหญิง การแนะนำการประกอบอาชีพ การรับสมัครงาน ตลอดจนการให้คำปรึกษาด้านต่างๆ และการจำหน่ายสินค้าพื้นบ้าน ผลิตภัณฑ์โอท็อปของพื้นที่ โดยมีประชาชนทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่มารับบริการเป็นจำนวนมากครับ และวันที่ 15 สิงหาคมเวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมปทุมวรราช ศาลากลางจังหวัด กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าสมเพชรสร้อยสาคูเป็นประธาน การประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ระดับจังหวัด เรียกย่อๆว่าอพก.จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อพิจารณาแผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ของจังหวัด พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ฉบับทบทวน ปี 2568 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นกรอบแนวทางในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ การพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ในระดับพื้นที่ และใช้สำหรับเชื่อมโยงกับแผนพัฒนาจังหวัด และแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดต่อไป ทั้งนี้คณะอนุกรรมการดังกล่าวแต่งตั้งโดยคำสั่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงวันที่ 14 พฤษภาคม 2562 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน อนุกรรมการผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็น อนุกรรมการ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดเป็นอนุกรรมการและเลขานุการครับ แล้วก็เวลา 14 นาฬิกาครับที่บ้านห้วยแดงหมู่ที่ 9 ตำบลดอนจิก อำเภอพิบูลมังสาหาร กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่ากำพลสิริรัตนนท์ เป็นประธานมอบบ้านให้แก่ครัวเรือนราษฎรผู้ยากไร้ยากจน โดยมีท่านพระครูพิพิธวรกิจจาธร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม เลขานุการเจ้าคณะเขตบางกอกน้อย ท่านพระครูโคสาภิวัฒน์ผู้ช่วยเจ้าอาวาส วัดระฆังโฆสิตาราม เจ้าอาวาสวัดระฆังญี่ปุ่น เมืองโอกาวะจังหวัด คานางาวะ ประเทศญี่ปุ่น ท่านพระครูสังฆรักษ์ปัญญาวรปัญญาเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม และคณะสงฆ์ในอำเภอพิบูลมังสาหาร หัวหน้าส่วนราชการ ท่าน รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัด นางรัตใจสิริรัตนนท์และสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดในพื้นที่อำเภอพิบูลมังสาหาร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนจิก ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องชาวตำบลดอนจิกอำเภอพิบูลมังสาหาร ร่วมพิธีมอบบ้านให้แก่ครัวเรือนผู้ยากไร้นะครับ สำหรับพิธีมอบบ้านให้ครัวเรือนราษฎรผู้ยากไร้ยากจนประสบปัญหาด้านที่อยู่อาศัยและสุขภาพ บ้านเลขที่ 209 หมู่ที่ 9 ตำบลดอนจิก อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี เกิดจากการหล่อหลอมธรรมะสู่ดวงใจ โดยท่านพระครูโคสาภิวัฒน์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม เจ้าอาวาสวัดระฆังญี่ปุ่น เมืองโอกาวะ จังหวัดคานางาวะ ประเทศญี่ปุ่น ได้ให้การสงเคราะห์สนับสนุนงบประมาณ ร่วมด้วยพลังความรัก ความสามัคคีปรองดองของพี่น้องชาวตำบลดอนจิก อำเภอพิบูลมังสาหาร พร้อมด้วยหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำหมู่บ้านชุมชน ตลอดจนการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชน ในการขับเคลื่อนโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข และโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืน โดยก่อสร้างบ้านให้แก่ครัวเรือน นางบุญมีบุญสุวรรณ บ้านเลขที่ 209 หมู่ที่ 9 ตำบลดอนจิก อำเภอพิบูลมังสาหาร ราษฎรผู้ยากไร้ยากจนและมีปัญหาด้านสุขภาพ ได้มีที่อยู่อาศัยมั่นคงแข็งแรง ส่งผลให้ผู้อยู่อาศัยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ ขออนุญาตรายงานยอดจำหน่ายสินค้าโอท็อปในงานโอท็อปศิลปาชีพประทีปไทย โอท็อปหลอมดวงใจด้วยพระบารมีระหว่างวันที่ 12-20 สิงหาคม 2566 ณ อาคาร Challenger 1-3 ศูนย์การแสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีครับ จังหวัดอุบลราชธานีได้รับจัดสรรพื้นที่จำหน่ายสินค้าในงานจำนวน 55 บูธ ประกอบด้วยเครื่องประดับหมูยอก๋วยจั๊บ เสื้อผ้าฝ้ายสำเร็จรูปผ้าไหมผ้าฝ้าย โดยเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมมียอดจำหน่าย รวม 2,167,680 บาท โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ ประเภทอาหารจำนวน 11 บูธ ยอดจำหน่าย 215,280 บาท ประเภทเครื่องดื่ม 1 บูธ ยอดจำหน่าย 5,000 บาท ประเภทผ้าและเครื่องแต่งกายจำนวน 24 บูธ ยอดจำหน่าย 1,586,400 บาท ประเภทสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารจำนวน 1 บูธ ยอดจำหน่าย 27,500 บาท ประเภทของใช้ของตกแต่งและของที่ระลึกจำนวน 11 บูธ ยอดจำหน่าย 164,500 บาท ประเภทชวนชิมจำนวน 3 บูธ ยอดจำหน่าย 96,000 บาท ยังโอท็อปจำนวน 1 บูธ ยอดจำหน่าย 65,000 บาท และ KBO จำนวน 1 บูธ ยอดจำหน่าย 8,000 บาท รวมนะครับ ยอดจำหน่าย 3 วัน คือวันที่ 12 ถึง 14 สิงหาคม 3 วันเป็นเงิน 6,927,530 บาทนะครับ ก็ขอเรียนเชิญชวนนะครับ ทุกท่านนะครับที่มีโอกาสหรือว่าคนท่านผู้ฟังนะครับมีโอกาสที่จะไปเดินชมงานนะครับระหว่างวันที่ 12-20 สิงหาคม 2566 ที่อาคาร Challenger 1-3 ศูนย์การแสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับในงาน OTOP ศิลปาชีพประทีปไทย OTOP หลอมดวงใจด้วยพระบารมี เรื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับสภากาชาดไทยโดยเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ขอเชิญทุกท่านร่วมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ตลอดเดือนสิงหาคมตามกำหนดการและสถานที่ต่างๆดังนี้ครับ วันพุธที่ 16 สิงหาคมเวลา 8 น.ถึง 15 น.30 น.กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 วันพฤหัสบดีที่ 17 สิงหาคมเวลา 8 น.30 ถึง 13 น.30 หอประชุมที่ว่าการอำเภอน้ำขุ่น วันศุกร์ที่ 18 สิงหาคมเวลา 8 น.30 ถึง 12 น.โรงเรียนเขื่องในพิทยาคารอำเภอเขื่องใน และวันเสาร์ที่ 19 สิงหาคม เวลา 9 น.30 ถึง 14 น.30 ณ บริษัทโตโยต้าดีลักซ์ อำเภอวารินชำราบนะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนท่านผู้ฟังรายการทุกท่านร่วมกันบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ตามกำหนดการและสถานที่ข้างต้นนะครับวันนี้รายการเวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ต้นเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์ ความละเอียดอ่อน ประณีต และความชำนาญในการต่อลวดลาย วิจิตรบรรจง เทียนแกะพิมพ์นับล้านชิ้น ร้อยเรื่องราวพุทธชาดก ปรากฏสู่สายตาชาวโลกอย่างสง่างาม เทียนอุบลยนต์ได้ตลอดเดือน 6-31 สิงหาคม 2566 ที่วัดพระธาตุหนองบัวอุบลราชธานี จัดแสดงต้นเทียนประเภทต่างๆ ให้ยนต์อย่างใกล้ชิด และทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ มีตลาดแลง สินค้าชุมชน การแสดงแสงเสียง และดนตรีในสวน เทียนอุบลยนต์ได้ตลอดเดือน 122 ปี ทวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานี